านน่ะค่ะ คุณธนง ช่วงนั้นน่ะนะคะ เขาต้องยอมเนาะเพื่อว่าจะได้ทันทำงานน่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เออได้ เอ่อใช่ไหม ได้ปรับเอ่อมีปรับอากาศก็ยังดีกว่าใช่ไหมประมาณนั้นเขายอมไง นะจ๊ะเพื่อว่าจะได้ทันทำงานด้วยใช่ไหมแล้วสามแปดมาทีไรก็แน่นบางทีอาจไม่ได้ขึ้นน่ะ คุณธนงนะคะผม เขาก็ต้องยอมขึ้นสี่สี่ใช่ไหม แล้วอากาศก็เย็นด้วย มันก็เลยแบบ เออ เขาก็ยอมอะไรประมาณนั้นนะเพื่อจะได้ทันกับ อ่า เวลาทำงานของเขาเนาะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะยี่สิบหกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะแปดท่านนะคะ ที่จอดไว้ให้นะคะได้แล้วก็มาแล้วนะคะ มืดแล้วนะคะ อะไรนะ เสียงแย่งซีนมาแล้วนะคะ เสียงแย่งซีนมาแล้ว อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย แหม่มว่า เสียงแย่งซีนน่ะอยู่ตรงนี้แน่เลยเนี่ย ตรงที่แหม่มไปไปดูอ่ะ ตรงที่แหม่มไปดูอ่ะเมื่อเช้าไปดูที่ว่ามีรูอ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตรงที่มีรูอยู่สามสี่รูที่แหม่มลงไปอ่ะ ลงคลิปไปอ่ะ เสียงต้องมาจากตรงนั้นแน่เลยเนี่ย นะสงสัยต้องไปรูจากอ่าจิ้งหรีดแน่เลยน่ะ ที่แหม่มลงคลิปไปอ่ะเมื่ออ่าเมื่อ เมื่อวานนี้หรือเปล่านะคะผม เนี่ยเสียงมาจากทางนู้นน่ะนะคะ หรือเราจะไปดูที เราจะไปดูไหม เราจะไปดูไหมว่าใช่จิ้งหรีดหรือเปล่า ฮะ ให้ดูดิ เดี๋ยวแม่ไปดู เดี๋ยวดูดูแบตก่อน โอเค เดี๋ยวแม่พาไปดูซิจะ มีตัวไหมจะเห็นตัวไหมนะทุกคนนะ นะคะ พาไปดูซิ ว่าจะเห็นตัวไหม เฮ้ยเราไปนี่ ถ้าเราไปดูนี่อ่า เขาจะเงียบเสียงนะ อุ้ยแหม่มว่าใช่จริงๆแหละ เสียงใกล้มากเลย เนี่ย เอ้าจริงด้วย จริงด้วยทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ย เนี่ย ไหนอะ เข้าไปแล้วมันเห็นตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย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  เนี่ยรู เข้าไปแล้ว จริงด้วยตัวใหญ่มากเลย จิ้งหรีดจริงๆด้วยเอาแล้ว เห็นหลายรูมากเลยนะ นะคะ เข้าไปแล้วเห็นไหมเสียงเงียบละ เมื่อกี้เขาออกมาร้องอ่ะ ป๊าดอุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเสียงจิ้งหรีดจริงๆด้วย นะคะนี่ดูสิ รูอื่นนะ ไปไหนละรู คือมันมืดแล้วเนาะ เงียบไปเลยอะนะคะทุกคน ใช่จริงๆด้วยเสียงจิ้งหรีดนี่นี่รูจิ้งหรีด นะคะรูจิ้งหรีดค่ะนี่ เขาเข้าไปแล้ว โอ๊ยทำไมมืดจังเลยอะนะคะ นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มารับชมนะ มันมืดค่ะมันมืด เดี๋ยวถ้าเกิดเขาร้องอีกนะเราจะเราจะมาถ่ายเนาะ จะได้เห็นจริงๆนะคะ มันมืดนะ แต่เมื่อกี้มันเห็นตัวเขาเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณนะคะยี่สิบหกท่านนะคะที่มารับชม คุณธนงบอกหกสลึงปอสี่ นะคะผม ขอบคุณนะคะยี่สิบหกท่านนะคะแปดท่านที่รับชมอยู่นะ จริงๆด้วยเป็นรูจิ้งหรีดค่ะทุกคน นะคะ เพื่อนผมคนหนึ่งขับอยู่สามสิบแปดอยากขับแอร์ไปสมัครเขาให้ผูกไทแต่ผูกไม่เป็น ไปต่อรองขอผูกผูกกระต่ายแทน นาย นายท่าบอกมึงจะว่า ไม่ใช่ ขนาดนั้นเลยเหรอคุณณรงค์เอาไอ้ไอ้อะ